ได้มาแล้วครับ โรตีสายไหมหน้าโรงเรียนเทศบาล 1 จังหวัดกระบี่ เจ้าเก่าเจ้าเดิมในตำนาน กิน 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 วันนี้เราจะพาไปกินโรตีสายไหม ตรงหน้าโรงเรียนเทศบาล 1 จังหวัดกระบี่ เจ้าเก่าเจ้าเดิมในตำนานที่ขายมารุ่นสู่รุ่น เอาโรตีใส่ไข่หนึ่งแผ่น แล้วโรตีสายไหมสามแผ่น ก็ยืนคุยกับเจ้าของร้านนะครับ คุณพี่คนนี้ที่ทำโรตีอยู่ เขาบอกว่าเขาเป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะครับ รุ่นแรกก็คือรุ่นของคุณแม่ของเขา ก็สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ถือว่าเป็นร้านโรตีที่ดั้งเดิมเก่าแก่ของจังหวัดกระบี่ร้านหนึ่งนะครับ ได้มาแล้วครับ โรตีสายไหม หมับเข้าไปคำแรกนะครับ รสชาติของแป้งบอกได้เลยว่าเหมือนเม็ดทรายนะครับ มันละเอียดละเอียด แป้งมี texture ที่เหนียวหนึบ ทำให้รู้สึกถึงความเก่าๆ แบบดั้งเดิมอะครับ รสชาติดั้งเดิม ส่วนสายไหมก็ไม่หวานมาก ละลายในปาก เป็นโรตีที่ไม่เหมือนโรตีสายไหมเจ้าอื่นที่เขาขายกันนะ จากที่ผมเคยกินมา ถือว่าอร่อยในแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ โรตีสายไหม หน้าโรงเรียนเทศบาล 1 จังหวัดกระบี่ ราคาโรตีสายไหมชิ้นละ 12 บาท โรตีใส่ไข่ชิ้นละ 25 บาท พิกัดร้านโรตีสายไหมตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเทศบาล 1 จังหวัดกระบี่ ส่วนเวลาเปิดปิดเปิดตั้งแต่ 6 โมงถึง 4 ทุ่มของทุกวันนะครับ วันหยุดไม่แน่นอนแล้วแต่แม่ค้าจะหยุด